อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมูหมูพาชิมก็จะมาพาชิม <laughs> ชิมควัน
ชิมขาหมู
ขาหมู
ในป่ายาง
คากินะครับคากิในบ้านสวนของเราเดี๋ยวเรามาดูขาหมูกันนี่
แทนยังไม่สุก
นี่นะคากิ กาคากินี่ก็คือขาขาหน้า
ขาหลังขาหลังอ่ะ
อืมก็คือขาหมูนั่นแหละ
อืม
นี่นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดู รอดูกันนะว่าเราจะใช้เวลาขนาดไหน อ่าอันนี้ก็คือเครื่องพะโล้ของเรา มีอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้ป่วยกักอบเชยแล้วก็เครื่องพะโล้ค่ะแล้วก็
เครื่องพะโล้นี่นะครับ
แล้วก็คือใส่ซีอิ๊วดำ
อ่าแล้วก็ซีอิ๊วดำอีกอันนึง
ค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักพักนึง ต่อไปแล้วก็ใส่เครื่องนะคะวิธีต่อไปเลย
อ่าแล้วครับ ใส่เครื่องครับน้ำเริ่มเดือด ไหนดูเครื่องหน่อย นี่ครับผงผงจะเป็นผง
นี่ค่ะ ไม่มีปริมาณที่ใส่นะคะเอา
ผงจะเป็นผงเนี่ย กะเอาเลยครับบ้านๆเราทำกินเอง
ตามใจฉัน
อยากใส่อะไรก็ใส่
กินได้ก็กิน ไม่ได้หมามีเยอะแยะ ทำให้เนื้อหมูหอมนะคะ
ใส่อะไรอีก
ต่อไปก็ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะคะ นิดหน่อยค่ะพอเค็ม
ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ยังแหม
ป่วยกักค่ะเจ๊กวะ
ฮะใส่ยัง
ป่วยกัก
กล้วยกัก
ป่วยกัก
ฮะ ไม่พะโล้
อ๋อ
ใส่ยังแหม
ขวดเข้าตา
ใส่ยังแหมอะ
ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำ
เอาแห้งเปลี่ยนสีพอนะคะ
อืมเปลี่ยนสี เพื่อสีน่ากินน่ากิน ต่อจากนี้นะครับโอ้ย ต่อจากนี้เราก็มาดูว่า
ขาหมูอีกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
นู่นนะ จะเสร็จกี่โมงนะครับ
จะเป็นยังไง
เราเริ่มต้มกันตั้งแต่บ่ายสอง
อืมหอม
หิว
นี่ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะมาดูคากิของเรากัน ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าอ่าหนังมันยังไม่ไม่นิ่ม อีกสักนิด
นี่ครับพริกมาแล้ว
นี่
นี่เราเติมน้ำไปสองรอบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกต่ออีกสักชั่วโมง
แนะนำว่าถ้าใคร เอ่อ เขาเรียกยังไง ใช้เตาแก๊สดีกว่า
เตาแก๊สดีกว่ายังไง
ไม่มีควัน
โอ้
<laughs> ตอนนี้แสบตาไปหมดแล้ว
ง่ายถ้าเตาแก๊สเราก็ต้องเปลืองแก๊สเยอะครับเราเลยเลือกใช้เตาถ่าน
เนื้อยังไม่ค่อย
ทนกับควันหน่อยแต่ว่า ประหยัดงบ
หนังหนังก็ยังไม่ได้นะคะ
นะครับเราดู
Let's go.
นะครับตอนนี้เราก็ สองชั่วโมงกว่าแล้วเรามาเปิดดูกัน ทันทันโอ้ ว้าว มันสุดยอดไปเลยครับ โอ้โห ฮะแล้วเราก็มาปรุงกันนี่แหละครับ น้ำหมึกตาน้ำปลา
ปลาทาปลาหมึก
น้ำปลาตาปลาหมึกอะยองไปเอาที่ชอบนะครับ เอาที่ชอบเลยแล้วก็อะไรต่อ
ไอชินโนโมโต
อิชิโนโมโตะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่มากไม่อร่อย <laughs> ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากครับแต่ว่า
ใช่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะอ๋อ
พริกไทยป่น ใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีกเหรอ
ไปละ
พริกดูแล้วพริกดูดิเปื่อยยัง
อีกนิดนะคะอีกนิดนึง
ยุคประยุทธ์ยุคประหยัดครับ
นี่กี่ชั่วโมงแล้วคะ
สองชั่วโมงกว่าแล้ว
อีกนิดนะคะ
ตุ๋นตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่ง
เค็ม
<laughs>
เล่นอร่อย
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยเนาะ นะครับหมูเราเปิดได้ที่ละ นี่
ต่อไปก็ใส่คะน้านะคะ ใส่ตีเดียวเนี่ยเนาะ นี่ค่ะเอาคะน้าให้เปื่อยๆนิดนึงคะน้าก็เปื่อยนะคะ
เอาเปิดแล้วก็เอาซุปก็พอก็
อืม โหสุดยอด
อย่างน่ากิน ได้กินนะครับ
อ่าค่ะ ต่อไปก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือขาหมูของเรา น้ำจิ้มก็ซีฟู้ดทั่วไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตักตามใจชอบเลย สุดยอด อืม ตาเมื่อกี้เอา อืม นุ่ม อร่อย สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ
กี่ชั่วโมง
สาม
บ่ายสองยันห้าโมง
อืม
หมูกินหมู นั่นนะ มับเขาให้
อืม
อืม
เทไหมลองดูหน่อย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
เอาใหม่ไปเลยแล้วก็
R three hundred, Marshall Summit, Lady Titty,
คนไทย
hella tipsy,
เอาเลย
feeling dizzy.
Gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor.
สำหรับมื้อแรกของเราวันนี้ก็ ขาหมูคากิ ตุ๋นแบบเปื่อยๆเลยครับ วันนี้ก็ช่องหมูหมูพาชิมก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ